Welcome back to Luxury Auto วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับการกลับมาของตำนานในรูปแบบใหม่ รถที่เคยครองใจคนรักออฟโรดทั่วโลก นั่นก็คือ สองพันยี่สิบหก Mitsubishi Mini Pajero รถ SUV ขนาดเล็กที่เต็มไปด้วยเสน่ห์และสมรรถนะ ที่ไม่ได้มาเพียงเพื่อวิ่งในเมืองเท่านั้น แต่ยังพร้อมพาคุณไปผจญภัยในเส้นทางท้าทายเช่นเดียวกับ Pajero รุ่นใหญ่ในอดีต Mitsubishi Mini Pajero สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบมาโดยยึด ดี เอ็น เอ ของ Pajero ตัวจริงในยุค เก้าสิบ เอส ที่เคยโด่งดังจากการแข่งขันแรลลี่ดาการ์และการใช้งานจริงที่ทนทานทั่วโลก ดีไซน์ใหม่ผสมผสานความเป็นโมเดิร์นเข้ากับความบึกบึนในสไตล์ออฟโรด ตัวรถมีขนาดกระทัดรัดยาวประมาณ สามจุดแปด เมตร แต่มีสัดส่วนที่แข็งแรงกระจังหน้า Dynamic Shield ดีไซน์ล่าสุดขอบโครเมียมหนาแน่นดุดันเสริมด้วยโลโก้ Mitsubishi ขนาดใหญ่ตรงกลางไฟหน้าเลดทรงเหลี่ยมดูคมเข้มให้ความรู้สึกเหมือนรุ่นใหญ่ Pajero Sport แต่ถูกย่อมาในขนาดที่ใช้งานง่ายในเมือง ด้านล่างกันชนหน้ามีแผ่นกันกระแทกสีเงิน ช่วยปกป้องเวลาเจอเส้นทางขรุขระ ขอบซุ้มล้อใช้วัสดุสีดำด้านพร้อมบังโคลนเสริมความลุย ล้ออัลลอยมีให้เลือกทั้ง สิบหก และ สิบเจ็ด นิ้วพร้อมยางออลเทอเรนที่สามารถรองรับได้ทั้งถนนเรียบและเส้นทางทุรกันดาร ระยะความสูงใต้ท้องรถมากกว่า สองร้อย มิลลิเมตร ซึ่งถือว่าสูงกว่ารถ SUV ขนาดเล็กทั่วไปช่วยให้ผ่านหลุมหรือลูกระนาดได้ง่าย ด้านข้างตัวรถใช้เส้นสายเหลี่ยมคมชัดสไตล์ออฟโรด หลังคามีราวบรรทุกสัมภาระสำหรับติดตั้งอุปกรณ์ท่องเที่ยว ด้านท้ายเป็นเอกลักษณ์สำคัญยางอะไหล่ติดตั้งบนประตูท้ายพร้อมไฟท้ายเลดทรงเหลี่ยมแนวนอนที่เชื่อมโยงกับดีไซน์รุ่นพี่ Pajero Evolution เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารคุณจะเห็นการผสมผสานระหว่างความทนทานและความหรูหรา Mitsubishi เลือกใช้ดีไซน์เหลี่ยมแบบดั้งเดิมในคอนโซลกลาง แต่ปรับให้ทันสมัยด้วยหน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบลอยตัวขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงคุณภาพสูงพร้อมลำโพง หก จุดที่ให้เสียงคมชัดเบาะนั่งถูกหุ้มด้วยหนังสังเคราะห์ที่ทนต่อรอยขีดข่วนและทำความสะอาดง่าย เหมาะสำหรับคนที่ชอบกิจกรรมกลางแจ้ง แม้ตัวรถจะเล็กแต่ Mitsubishi ออกแบบพื้นที่ใช้สอยให้คุ้มค่า เบาะหลังสามารถพับได้หลากหลายรูปแบบทั้ง หกสิบต่อสี่สิบ หรือพับราบเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ พื้นที่ท้ายรถกว้างพอสำหรับใส่อุปกรณ์แคมปิ้งหรือกระเป๋าเดินทางหลายใบ นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันการใช้งานที่ซ่อนอยู่ เช่นช่องเก็บของใต้พื้นรถสำหรับเก็บอุปกรณ์ซ่อมแซมเล็กๆน้อยๆ ระบบปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัติแยกฝั่งสำหรับผู้โดยสารตอนหน้า และมีช่องแอร์ด้านหลังเพื่อให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งรู้สึกสบายในการเดินทางไกล พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสามก้าน หุ้มหนังคุณภาพดีพร้อมปุ่มควบคุมระบบต่างๆได้อย่างสะดวก หัวใจสำคัญของ Mitsubishi Mini Pajero ส องพันยี่สิบหก คือระบบขับเคลื่อน Mitsubishi Super Select สี่ ดับเบิลยู ดี ที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและความสามารถในการลุย แม้จะถูกออกแบบมาให้กระทัดรัดแต่ก็ยังมาพร้อมโหมดการขับขี่ครบ ทั้ง สอง เอช สำหรับการขับในเมือง สี่ เอช สำหรับถนนลื่น สี่ เอช แอล ซี สำหรับออฟโรดระดับกลาง และ สี่ แอล แอล ซี สำหรับเส้นทางหินโคลนหรือทรายลึกนี่คือจุดที่ทำให้ Mini Pajero แตกต่างจากคู่แข่งอย่าง Suzuki Jimny ที่แม้จะลุยได้แต่ยังไม่หลากหลายเท่าระบบ Super Select เครื่องยนต์มีให้เลือก สอง แบบรุ่นแรกคือเบนซินเทอร์โบ หนึ่งจุดสอง ลิตร สาม สูบให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้าเหมาะสำหรับการใช้งานประจำวันและรุ่นไฮบริดที่ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าคู่ทำงานร่วมกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรให้ทั้งความแรงและการประหยัดน้ำมันที่ดีกว่าเดิม เกียร์ ซี วี ที ถูกปรับใหม่ให้ตอบสนองได้ไวขึ้น และยังมี Paddle Shift สำหรับคนที่ต้องการความสนุกในการขับขี่ ในด้านสมรรถนะ Mitsubishi Mini Pajero ให้การควบคุมที่มั่นใจพวงมาลัยไฟฟ้าถูกจูนให้แม่นยำในเมือง และมีความมั่นคงเมื่อขับทางไกล ระบบกันสะเทือนถูกยกสูงและออกแบบให้ซับแรงกระแทกได้ดี ไม่ว่าจะเป็นทางขรุขระหรือถนนเรียบก็ตาม รถสามารถปีนทางชันได้ถึง สี่สิบ องศา และลุยน้ำได้ลึกกว่า สี่ร้อย มิลลิเมตร ซึ่งถือว่าโดดเด่นสำหรับรถ SUV ขนาดเล็ก ความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งจุดแข็ง Mitsubishi Mini Pajero สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเทคโนโลยีครบถ้วนเช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบเตือนออกนอกเลนและช่วยประคองพวงมาลัย ระบบตรวจจับจุดอับสายตาระบบเตือนรถตัดผ่านด้านหลังและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาทำให้ผู้ขับมั่นใจได้ในทุกการเดินทาง เมื่อพูดถึงการใช้งานจริง Mini Pajero เป็นรถที่เหมาะสำหรับคนเมืองที่อยากได้รถขนาดเล็ก ขับง่ายจอดสะดวกแต่ไม่อยากเสียความสามารถในการลุยไป มันยังตอบโจทย์สำหรับคนรักกิจกรรมกลางแจ้ง ไม่ว่าจะเป็นแคมปิ้งเดินป่าหรือทริปผจญภัยสั้นๆ รถคันนี้สามารถพาคุณไปยังสถานที่ที่รถทั่วไปไปไม่ถึงได้อย่างสบาย หากเปรียบเทียบกับคู่แข่งในตลาด Suzuki Jimny ยังคงเป็นคู่แข่งโดยตรงแต่ Mini Pajero มีข้อได้เปรียบในด้านเทคโนโลยีที่ทันสมัยกว่า พื้นที่ภายในที่ใช้งานได้จริงมากกว่า และระบบขับเคลื่อน Super Select ที่ครอบคลุมทุกการใช้งานสำหรับ Toyota Raize หรือ Daihatsu Rocky แม้จะมีความเป็น SUV ขนาดเล็กแต่ก็ยังไม่ใช่รถออฟโรดพันธุ์แท้อย่าง Mini Pajero สรุปแล้ว Mitsubishi Mini Pajero สองพันยี่สิบหก คือการกลับมาของตำนานในรูปแบบที่เข้าถึงง่ายขึ้น มันเป็นรถที่ไม่ใช่แค่มินิในขนาดแต่ยังคงแม็กซี่ในเรื่องจิตวิญญาณความแข็งแกร่งและความสามารถในการลุยมันคือตัวเลือกที่เหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ที่อยากได้รถหนึ่งคันที่พร้อมทั้งในเมืองและนอกเมืองอย่างแท้จริง นี่คือทั้งหมดสำหรับวันนี้จาก Luxury Auto อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ที่น่าสนใจ และพบกันใหม่ในตอนหน้าขอบคุณที่รับชมครับ